<laughs> แหม สังหรณ์ใจแปลกๆคืนนี้นะ <laughs> มันดึกไง สี่ทุ่มครึ่งนะ <laughs> เออนะ ช่วงนี้หนังผีก็ <laughs> มาแรง น่ากลัว ผีเฮี้ยนนะ ช่วงนี้ผีเฮี้ยนนะ <laughs> ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เอฟ เอ คัพนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของ เอฟ เอ คัพ เมื่อคืนที่ผ่านมาเตะกันไปแล้วสองคู่นะครับ มีพลิกล็อกไปหนึ่งคู่นะ โคเวนทรีซิตี้นะครับ ช้างกระทืบลง ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะ บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันนะ หมาป่านี่เมื่อคืนนี้พลาดท่าให้ช้างกระทืบลง <laughs> นี่ไงเสน่ห์ของ เอฟ เอ คัพนะครับ ส่วนคู่เด็กนะครับ เมื่อคืนนี้ ซิตี้ก็ไม่พลาดแหละนะครับ เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สองประตูต่อศูนย์ ผ่านไปเราในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอใคร ยังไม่ได้จับสลากกันนะครับ คืนนี้หัวค่ำเตะก่อนทุ่มสี่สิบห้า เชลซีจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ อืม คู่นี้ก็ เชลซีอยู่ในพรีเมียร์ลีกก็จริงนะครับ แต่ผลงานก็ยังไม่คงเส้นคงวานะครับ อันดับก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวกลางตาราง ในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ตกไปอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพ แต่ว่าตอนนี้เป็นทีมนำนะครับ มีโอกาสกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้สูงมากนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังๆฟอร์มก็เริ่มแกว่งแล้วนะครับ ก็อืมเอาละน่าจะสนุก ถือว่าสูสีนะครับ เชลซีกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่สุดท้าย ไม่ต้องพูดเยอะ คู่เอก เอฟ เอ คัพในรอบแปดทีมสุดท้าย ศึกวันแดงเดือด ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด โรงละครแห่งความฝันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ว่าสถิติเก่าจะเป็นอย่างไร ปีศาจแดงจะมีสถิติเหนือกว่าลิเวอร์พูลในถ้วย เอฟ เอ ครับมากมายแค่ไหน ไม่ว่าคืนนี้จะดึกแค่ไหน ไม่ว่าช่วงนี้หนังผีหอแต๋วแตกจะเฮี้ยนแค่ไหน จะมาแรงแค่ไหน แต่คืนนี้ คืนวันปราบผี เราจะไปจับผีลงหลุมด้วยกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เด็กหงส์รวมจิตรวมใจนะครับ คืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง โอลด์แทรฟฟอร์ด สุขใจไปทีละนัด มีสุขทุกคนนะครับ เดี๋ยวหลังเกมมาพบกัน วันนี้สวัสดีครับ <laughs> เอาหน่ะนะ เอาสักหน่อยนะ